ยายไม่ให้แหย่ สงสารมันบอกไม่ให้แหย่
ไปหาแยงไข่มดแดง
แถวนี้เราจะเอาอาหารมาให้มันกินตลอดเลยนะ เศษอาหารที่เรากินแล้วอ่ะ
นี่นะคะ
มันเหลือก็เอามาเทใต้ต้นมัน
รังมดแดงนายพรานเรามาแล้วนะคะเดี๋ยวพี่ชายเราจะมาแหย่เอาไข่มดแดงให้
มาต้นนี้เลย
เพียบเลย
สามมันจะแหย่ได้แล้วมันต้องเป็นตะกร้าที่เป็นมันก้านมาเป็นไม้เป็น
โอ้ยอย่าไปไอ้นี่มืออาชีพเขา รอดูรอดู นี่มือโปรเลยนะ
เข้าไปไหน
นี่นะคะ แผนกแย่ไข่มดแดง
สั้นผมแม่งนี่ละ
แม่งเพอ
อย่างนี้มันให้
อ๋อ เออเฮาหูดัง
เนี่ยกูให้กูหมดเลยเนาะตอบสกูได้ว่า
ที่นี่ก็จะใช้ภาษาภูไทยกันนะคะทุกคนภาษาภูไทย
ตอบกูเลย
ภูไทยสกลนคร
ทดสอบรังน้อยก่อนดิ
เดี๋ยวเรื่องอย่างมันคือทางบัตรออกมาถึงเนี้ยกันนะ กัดเกียงกัดขาเลย
แย่ไข่มดแดง
พอเดี๋ยวมันมีแมนแต่ห้างนี้เลยฝั่งทั้งผัวค่ะ
เนี่ย ชีวิตชาว ไร่ชาวนา
ห้างใหญ่
นี่ต้องคว้าเอาหรือเปล่า
หากินตามธรรมชาติ
ทั้งเงี้ยนะ
โอ้ยไข่ไข่ไข่
มันจะสึ่งอย่างนี้
ไข่ไข่ไข่
ดูว่า
ช้อนบอกผู้ชมเยอะกูทำไม่ถูก
ลัง น้อยลอยลอยมันจะสึ่ง
โอ้ยมันเอียงเนาะ
เอาให้มียอจังไหม
เอาทางลือ
มุนวะ มันจะเอียงเลย
ตรงบ่
เออ
ยัง
ลง โอ้
เป็นเมมุนหีมันนะโอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
ไข่
ใครตึงอยู่บ่
ไข่มันเต็มเลย
เป็นมุนหีมันดำมันแล้ว
ดูยังไงวะ เราดูเป็นไข่
มันมี แม่มันผมนะ
แมงหวีดไหม ว้าย
มันคือไข่ข้าวเป็นแท้
ฮะ
ไข่เลิกว่าไข่ตึงอะไม่เห็น
มีลำปีฮานอยเลยมา
แย่ไข่มด
ไข่มดแดงโอ้ยมดแดงเต็มเลย ไข่มดแดงสดๆนะคะ
มันเอ็ดกับปีทางมันไข่ที่ตึงของปี
จากธรรมชาติ
เอ้ยไข่ตึงน้อยเดียวสมมติเจ้ามีตึงครับ
นี่
นี่มึงเห็นนั่นบ่
ห้างใหญ่อย่างนี้เด้สะ
มันอยู่คือกันมันคือกันนะ
โอ้ร่วงเต็มเลยทอน
เห็นบ่
เออ
ตึงอยู่บ่
ตึงอยู่
ผสมกันเนาะอันนี้
ผสมกัน ไข่ตึงก็ <laughs> ต้องอธิบายภาษากลางหนึ่ง
โอ้ย โอ้ย
ไข่ตึงก็คือไข่ที่เป็นใหญ่ๆแล้วนะคะ
พอไล่เอาไปผัดไว้
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
ไม่ใช่
ยัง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 
มันเยอะนะ
ไข่ที่เป็นแบบเหมือนข้าวสารอะไรเงี้ยมันจะมีไข่แบบสองชนิดนะคะ
โอ้ย ขา
ไข่ตึงคือไข่ที่แบบใหญ่ๆอวบๆแล้วนะคะ
ที่บ้านนะต้องเอาขี้เถ้าไปโรยน่ะนะ หมดแล้วมั้ง หมดยังวะ
พอละแต่มันขักหลาย
มืดกักลาย
เออฝั่งนี้ตรงนี้
เอาไว้ให้มันทำพันธุ์มั้งใช่ไหม
ไม่รู้ว่ะ ฝั่งไหนวะ
แม่มันไล่เราแล้ว
มันมีส้มห้างอยู่ตรง
ยัก
มืดตึบแท้
มืดตึ๊บทางนี้ดิ มันติดอันงานี่นะ
เออ
มันติดงาตรงนี้
อ๋อ เดี๋ยวมันสูงมันตัวไม่สั้นๆมันหัวได้
แผนกชี้พิกัด <laughs> แผนกชี้พิกัด
ยังสูงค่ะ เป็นยังไงกันนี่ ได้คนนี้
เอาแล้วนะ
โอ้ยยังถึงกันสโอ้ยถึง
ใคร
เอาเลยเนี่ยเลย
อันนี้ไข่ร่วงลงมาเต็มตะกร้าเลย
เอาคนนั้นระวังนะพึ่งจะมา
ดูดิ
เออว่ะอันเนี้ยหนีไม่ทันแต่หนีไม่ทันทำไงดีอ่ะ
ร่วงเต็มเลยอะ
หนีได้ไหมเนี่ย
โดดลงน้ำโดดลงน้ำ
ไข่ร่วงเต็มตะกร้าเลย
มันไกลกัน
โอ้สุดยอดได้การห้างนี่
บัดนี้ มันไกลแล้วบัดนี้
พี่ใส่เสื้อเดี๋ยวพี่ใส่เสื้อแขนยาวก่อนดีกว่าว่ะอันตรายว่ะ
โอ้โอ้โอ้
ข้างตัวละ
นี่อยู่บ่ไม่เห็น
โอ้ยทางนี้ย้อนแสงอะมืด
มันเป็นขวาครับได้
โอ้ย กัดเจ็บแท้
เอา ธรรมชาตินะแก อ้ายมดแดงกัด แต่อยากให้ทุกคนเห็น เนี่ยที่เรากินกันน่ะเราต้องสู้รบกับตัวแม่มดมันเยอะขนาดไหนตอนนี้ มันเต็มขาฟ้าเลยอะดูดิ <laughs> เพื่อคลิปอะ ก็ต้องยอมให้มันกัดแต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
เราเป็นคู่เหล็กนี่
พี่ออน
หนักเลย
พี่ออนไหวไหม
โอ้
พี่ออนไหวเปล่า
นี่ถุงมือบ่
ฮะมีถุงมือบ่อ้น
เนอะ
ดูดิ
ถุงมือมี
ใส่ถุงมือกับแม่
มันลุมเลยนะเนี่ยเรามาอยู่ใกล้ๆมันเนี่ย
อ๋อถุงมือไอ้นี่ไม่มีมีแต่ถุงมือผ้า
มันแต่ง เออมันก็มีได้มันก็ติดมัน โย โย
แดงทั้งมือทั้งแขนแน่เลยมันจะได้นอนไหมคืนเนี้ย
เอาเถอะจะได้เนี่ย
มันลุมเราเลย
เห็นบ่ฮู้บึ้งเฮาค่ะ
เนี่ยมืดมืดแบบนี้เฉยเลยฮัลโหล
นอน เอ้า นี่ดิ
โอ้ยแม่เป้งไปหมดแล้ว อดกินแม่เป้งแล้ว
ไปแล้วบ่
ยังเยื่อยังอยู่
แผ
มันฝักไข่อยู่นี่เลย
นกเชียร์
บ่
ไข่มันก้อนขัดคือหมอนนี่เห็นไหมล้อมๆอยู่
บ่ มีแต่ไข่เล็กๆน่ะ
แผนกเชียร์นะคะอยู่ข้างๆหมวกแดงนั่นน่ะ
มันจะเอาไข่ใหญ่มันจะหุ้มไข่น้อยไว้นะหนังมันจะหุ้มไว้เลย
บอ บอ
อ่ะแล้วแม่เป้งมันไปยังไงอ่ะ
มันไปกับแม่มันนี่แหละ
อ๋อแม่มันหามไปเหรอ
มันไต่ไปพ่อแม่มัน
มันไต่ไปเอง
อ๋อไต่ใช่ป่ะ แล้วแม่เป้งมันจะรอดไหมอ่ะมันไต่ไปนะ
เออ รอด
รอด
อ๋อเหรอ เดี๋ยวแม่เป้งมันไปเป็นอะไรวะ
ปีมันก็หล่นรอดไปแล้ว
ก็ ไม่รู้มันไปเป็นอะไรวะไม่เป็น
จักมันเป็นหมดนี่หนึ่งเรือแล้ว
มันไต่ไปแล้วมันจะรอดใช่ไหมอ่ะ
ปีมันสิรุดได้ แล้ว กัดมันสิกัดปีกันต่อกันเป็นแถวเลยวะ
เอามันก็ตายดิ
ทางนี้อยู่นี่เป็นบ่
นี่ นี่
ย้ายที่ไปเรื่อยเลย
มันจะไข่ก่อนมันเป็นมันไข่มาเป็นไข่
แล้วมันก็มาวางระเบิดเราไว้ทั่วป่านี่
ตื่น
<laughs> ที่เราตามมันไป
โอ้ตายแล้ว
<laughs> มันก็ย้ายไปเรื่อยๆ
คุณ ก็จัดการกับผึ้ง
ด้วยความที่นางไม่อยากใส่น้ำนะคะนางก็ลงทุน
โอ้ย
ถ้าใส่น้ำแล้วมันเก็บ
<laughs> ย้า
มันเหลือน้อยเดียว
ได้ไม่นานไง
ยไม่ทั่วป่าเลยอ๋อมันเก็บได้ไม่นาน
มันหมดแล้วนี่ พอแล้ว
ใส่แป้งมันจะเก็บได้นานกว่า
พอแล้วบอ
อ๋อ มันเป็นทริค
ก็ได้
เราไม่รู้
เริ่ม เป่าเลยนี่
เอามึงอย่าเป่าใส่กูนั่นน่ะ
มีเป้งไปได้
<laughs> มีการเล่นกันล่ะ
มีเป้งกันไปได้
เอาไปก็ไปซะ
แล้วก็ว่าอยู่มีเป้งไปมืด
ก็ใครรีบ
ต้องไข่รี มืดคักซะ
<laughs> จะเหลือสักกี่เม็ดวะงั้นน่ะ
เหลือไหม
เก็บตอนนี้ละ
ไม่รู้อ่ะ
เอาฟัดเอา
ตอนนั้นถอดเสื้อแล้วอ่ะ
เขาฟัดมีเปลี่ยนเนาะ
<laughs> ฟาดมันกระแตะแล้ววะ
มีเสียเลยเขาฟัด ทุ่มค่อยฟัดเป็นแล้วก็ฟังนะ เอาเธอหนึ่งปีความรู้เศร้าเลย
เห็นไอ้แขกกันดิ ปั๊บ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  ได้แล้วมัน
มันก็เลยเอาเลย เอาเดี๋ยวเขาจะเป็น
โอ้ยทำไม่เป็นนี่เนาะเสียดายนะ
เราขาวไปทั้งตัวแล้ว
นะ ถ้ามันปุ๊บแล้วมัน มดไปแล้วไข่อยู่โอเคนะถ้ามันปุ๊บแล้ว
ไปต้องกันหมดเลย
นะ ไปหมดเลยนี่หมดแรงเลยนะ นี่นะคะ
กัดเราโอ้เต็มเสื้อเลย
ต้องช่วยกัน2แรง3แรงกว่าจะได้ไข่มดแดง สักจานหนึ่งนะคะ เห็นไหมคนที่กินแล้วบอกของเขาแพงอ่ะให้ดูนะวิธีการ ว่ามันลำบากลำบนแค่ไหน กว่าจะได้กินอ่ะดูดิ ไหนไปหมดยังมดอ่ะ
พอละมั้งถอน
อ๋อไปเท
โอ้
เดี๋ยวหาใบตองมาจุก
มันเด้งไข่
โอ้
ต้องใบตองสาดนี่ละ
โอ้
ถังเข้าไปจึกจึก่
เพิ งรู้ตัว <laughs> ว่ายังไม่เป็น
บอกอย่าอย่า ก็ไม่ฟัง
เนี่ยเห็นไหมให้ผู้ชำนาญการเขาสอนเนี่ย
มันมีผลเนาะ ไว้เลย
ทางน้อย
ไว้ไปต้มเป็นต้มไก่เลยตำๆ
ทางนอก
มันอยู่ห้องจริงๆนะ
อ๋อ
มันจะโฮมอยู่ทางนี้เมื่อนั้น
โอ้ย
ทางใหม่หมู่
คัน
นั่งเด้อ
นี่เด้ห้างหนึ่งอ่ะ
เลยใหม่อยู่บ่
ห้างนอกนี่
ทีนี้ได้ใหม่ ไม่อยู่
นี่
อะไรนี่ล่ะ
โอ้ยน้อยโผดน้อยโผดเอานั่นแหละ ปล่อยไว้เซ
ยังไรทางมือนี่
เออ นี่นะคะ
เดี๋ยวมันก็มาใหม่เนาะทอนเนาะ
เออ เออจะใครตึงกันเนาะ
โอ้ไข่ตึงไข่ตึง
โอ้เยอะเลยนะคอนนครห้างวันนี้มีแต่
ฮะ แต่แล้วมัน
โอ้ล่วงล่วงล่วงเต็มเลย
ไอ้ห่วมห้อมไหลกว้างหลาย
ล่วงเต็มเลย
มันแต่ละพาผายไปเมื่อนี่แล้ว
เห็นไหม เขาชำนาญ แต่ตอนนี้เต็มขากูเลยมึง
โอ้นครใครไปเอาเปลี่ยนตุ๊ก
โอ้ย
อันตกแล้วก็เปลี่ยนมันนะ
มันกัดขาน้องเต็มเลยอ้วน ไม่ไหวแล้วอะ โอ้